กลุ้มใจพ่ายพร้อมกลัวพยอมน้องลืมไม่แล วันดวงใจมีแผลตอนน้องแปลร้างไกล วันดอกพยอมเคยหอมกลางทุ่ง ทิ้งนาเข้ากรุง ลืมกลิ่นของความเป็นไป คนเขาเชื่อมา เขาว่าพยอมหอมไกล เชิญน้องในห้องใสๆเขาลือไปมีเบอร์เสียด้วย ชาวนามอสอนั้นตั้งตารอเรือนหมอยังไง เบอร์นั้นมีกันทำไม หรือมีไว้เพื่อดูสะสวย ที่ยังสงสัย หรือจะหมายถึงความร่ำรวย บอกพี่หน่อยคนสวยหมายถึงรวยหรือเลว อ๋อพยอมลืมหน้าสวยงามมากเลยครับผมพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ดอกยังก็ เหลืองอุไรนะครับเหลืองอุไรหรือว่าทองอุไรนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ